วิธีเปิดคอมเมนต์ใน TikTok สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ ก็ในเวลาที่เพื่อนๆนะครับโพสต์คลิปใน TikTok เสร็จแล้วนะครับคนอื่นไม่สามารถคอมเมนต์ได้เนาะให้เรานะครับใช้วิธีนี้ไปเปิดแสดงความคิดเห็น หรือว่าเปิดคอมเมนต์ได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เข้าไปที่คลิปที่เราต้องการจะเปิดคอมเมนต์จากตัวอย่างเนาะก็ให้เข้าไปที่ TikTok เข้ามาแล้วนะครับให้กดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง เสร็จแล้วนะครับให้มากดวิดีโอที่เราต้องการจะเปิดคอมเมนต์จากตัวอย่างนะครับเป็นวิดีโอนี้ละกัน เมื่อกดเข้ามาที่วิดีโอได้แล้วนะครับ ให้กดจุด3จุดตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนแถบเมนูตรงนี้ เลื่อนมาจนเจอกับเมนูการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไอคอนรูปกุญแจ เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาเปิดในส่วนของหัวข้อ อนุญาตให้แสดงความคิดเห็น เปิดตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อเราเปิดตำแหน่งนี้เสร็จแล้วนะครับ คนอื่นจะสามารถมาแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้ได้นะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เพื่อนๆโพสต์คลิปใน TikTok คนอื่นนะครับก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นได้ตามปกติ แต่ว่าก็จะมีบางกรณีเนาะที่เรานะครับอาจจะไปเผลอปิดไม่อนุญาตให้คนอื่นมาแสดงความคิดเห็น หรือว่าคอมเมนต์คลิปที่เราลงไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเปิดได้นะครับ ไหนเราลองมาดูการแสดงผลหลังจากที่เราเปิดอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นกันดีกว่าครับ ก็นี่นะครับ เมื่อคนอื่นเนาะกดเข้ามาดูวิดีโอของเรานะครับเขานะครับสามารถกดตรงนี้ และพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ พิมพ์แบบนี้แล้วกันเนาะนี่นะครับ ก็หลังจากที่เราปรับค่าไปเนาะคนอื่นนะครับสามารถมาแสดงความคิดเห็น หรือว่าคอมเมนต์ได้ตามปกติ เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปกดตามแบบง่ายๆได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการเปิดคอมเมนต์ใน TikTok หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ